อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอน
สวัสดีครับพบกับพวกเราสามหนุ่มเตือนภัย
สวัสดีครับ สามหนุ่มเตือนภัย
วันนี้เรายังอยู่ในชุดนักเรียนนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ผ่านวันเด็กมาแล้วอาจารย์มอน
วันนี้วันอะไรดีม
วันจันทร์
วันนี้วันอะไรครับ
วันครู
อุ้ย
ถูกต้องนี่
วันจันทร์สิบหกมกราคมเป็นวันคุณครูเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสเรายังเป็นเด็กอยู่นะฮะเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากการไหว้คุณครู
ใช่ ครับ อ่า
โอ้ว่าคุณครูวินัยมาครับผ
อ่า
มสวัสดีครับ
คุณครูพี่ไหน
คุณครูวินัยคือ
ผม
อ่าบอสครับ
ใคร
อ๋อบอสบอสบอส
บอสไม่ใช่คุณครูอย่างเดียวฮะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไวน่าดูเลยนะ
ของเรา
เป็นทั้งบอสเป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งพี่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่
เรื่อง โอ้
โอ้โห
เป็นเป็นเป็นทุกอย่าง
ตัว
เป็นทุกๆอย่างครับของเรา
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับผมแม่ไวทุกคนเลยเว้ย
เออมือ
ใช่
อย่างนี้อยู่กัน
อาชีพจริงๆเลยครับผม
อ่ะวันนี้วันครูนะครับก็
ยาว
อ้าวนี่คุณครู
ขอสวัสดีคุณครูทั่วประเทศด้วยนะครับ
ใช่ครับก็
ครับผม
ครับ
ระลึกถึงพระคุณของคุณครูทุกท่านที่สั่งสอนพวกเรามาทำให้พวกเรามีกันได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผม
ใช่ ไม่มีคุณครูก็ไม่มีวันนี้
ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่
นะครับ
ผม
ครับ
ชีวิตของพวกเรานะต้องเชื่อฟังคุณครูนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าประสิทธิ์ประสาทวิชาของเรานะฮะจำได้เลยตอนเด็กๆคุณครูจะสอนเสมอ
เออ
สอนเวลาคิดเลขให้คิดในใจนะ
อ๋อ
พอ
ครับ
เหรอ
โตมา
ครับผม
นะฮะ
คิดนอกใจไม่เป็นเลยครับ
โอ้ยอุ้
นี่
ก็เลยแบบ
ย
โอ้ย
โอ้ยก็เลยสำนึกถึงพระคุณครูมากเลยอะครับ
เสื้อรัดแล้วก็เล่นมุกหวานอีกแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริง
ดึกดึกเดินเดิน
นะโอ้แน่นอนจริงนะครับผม
อ่าคุณครูคุณครูวันนี้วันครูแน่นอนวันนี้ก็มีเรื่องเตือนภัยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับครูอย่างเดียวนะครับ
เออ
ครับ
เกี่ยวกับหลายเรื่องเลย
ครับผม
ครับ
อ่า
เออแต่ว่าก่อนจะไปเรื่องเตือนภัยนะ
โดย
ครับ
อยากจะพาไปดูหน่อยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราลงใต้กันนะฮะไปดูชีวิตความเป็นอยู่ไปดูวิถีชีวิตนะครับของผู้ประสบภัยในภาคใต้ที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วม
ครับ ครับ
ครับ
อืม
นะครับโอ้โหหนักหนานะ
ตอนนี้คือหลายพื้นที่เนี่ยแม้ว่าจะสถานการณ์อาจจะเริ่มคลี่คลายลงแต่
ใช่
ครับผม
ว่าบางพื้นที่ก็ยังคงหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกันนะครับ
อืมใช่ เออนะส่วนไม่ได้ลงไปแต่ว่าอยู่
ครับ
ดูสิ่งของบริจาคที่
ใช่
ใช่
นี่
เพราะแบบนี้คุณผู้ชมที่อสมท
ก็คือ ครับผม
ครับ
ที่พระรามเก้าเนี่ยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งในการรับสิ่งของต่างๆเพื่อส่งมอบส่งต่อไปที่สำนักงานอสมทที่ภาคใต้
ครับ
อืม
ด้วยนะครับ
อืมครับ
อ่า
ในการที่จะกระจายสิ่งของต่างๆเพื่อให้ถึงมือผู้ประสบภัย
ครับ
ครับ
แล้วก็ยอดเงินที่มีการบริจาคอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้เองนะฮะที่จะเป็นตัวที่ไปช่วย
อ่า ครับผม เออ
คนที่เขาเดือดร้อน
ครับ
อืม
แล้วสิ่งสำคัญก็คือน้ำท่วมอ่ะยังไม่เท่ากับหลังน้ำลด
โอ
การฟื้น้ฟูเนี่ยสำคัญเลย
อืม นี่แหละ
ถูกต้องฮะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของตั๋วที่นี่เป็นยังไงนะครับรวมถึงการลงใต้ของพวกเราเป็นยังไงนะครับไปติดตามกันครับ
นะครับ ครับ ครับ คุณผู้ชมอันนี้ของปี ห้าสี่ นะครับ ของพี่เขาเหลือ และทีนี้เขาติดตามข่าวสารจากทางช่องเก้า MCOT HD ครับ แล้วก็เลยเอามาบริจาควันนี้ฮะ ซึ่งอสมทของเรายังเปิดรับอยู่นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคมเลยนะครับ แล้วสิ่งของบริจาคเหล่านี้นะครับ เราก็จะแพ็คส่งไปที่สำนักงานอสมทภาคใต้นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือทางกองบินห้านะครับ ซึ่งเขาจะเดินทางไปถึงผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งของต่างๆได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งอสมทเราก็เป็นศูนย์กลางในการที่จะส่งมอบของบริจาคเหล่านี้นะครับนี่ครับทุกสื่อตอนนี้เราระดมสรรพกำลังกันนะครับ ก็สิ่งของเหล่านี้จะส่งไปให้คุณดรีมคุณด้ง แล้วก็อีกหลายส่วนเลยที่อสมทภาคใต้เขาจะไปแจกจ่ายกันนะครับ ยังไงเชิญชวนนะครับ มาที่อสมทนี้ได้ครับ
ชาวอสมทนะครับ แล้วก็
แถวนะ โอเค
รอนะฮะรอ
จะได้ไม่ชนกันนะครับ ขอตรงรถโอเค เอาให้ชิดรถตู้ ที สองนี่ไว้นะครับ จะได้ไม่เป็นนางขวางหน้ารถใครนะครับ
อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับตอนนี้เราลงพื้นที่มาที่สุราษฎร์ธานีนะครับตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ
เขาบอกว่าที่นี่นะหมู่เจ็ดเนี่ยนะครับ มีประมาณเจ็ดร้อยครัวเรือน
ครับ
ที่กำลังเดือดร้อนได้รับผลกระทบนะฮะวันนี้ก็จะไป ดูความเดือดร้อนนะครับ
นี่ฮะ
ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านหน่อย
ดูวิถีชีวิตนะนี่ฮะ
นะฮะ นี่น้องวัวเนี่ยก็ต้องมีน้ำขึ้นมานะปกติเนี่ยเขาก็
หาหญ้ากินตามเนี่ยพี่ แล้วอย่างนี้เขาเอาหญ้าที่ไหนกินอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
แล้วก็ต้องปล่อยตามเลยตามเลยอย่างนี้เหรอ
ครับ
น้อยคนมันเยอะแล้ว
นี่ คนสร้างภาพเขาให้มาเตือนภัยนะคุณผู้ชม นี่ดูดูโอ้โหมันหลับมาทั้งวันนะ แหม พอเห็นกล้องปุ๊บ พอเห็นกล้องปุ๊บขยัน คนอย่างนี้เจริญดูสาวๆนี่นี่ดูสาวๆสาวนายเอนเตอร์เทนน้องก้าวเป็นไงน้ำใจ นี่นี่นี่พี่ฝนพี่ฝนพิธีกรนายเอ็นนะครับก็มาช่วย ออกแรงออกแรง พอพอจะมาช่วยจริงๆครับคุณผู้ชมน้ำหมด เหมือนรู้จังหวะจริงๆฮะ
นี่คุณจามอนนี่คุณมายืนหล่อๆที่ไม่ใช่นะครับ
นี่คุณวสินทร์ ตกมันบันเทิงนะครับ
ครับ คุณต้องช่วยยกช่วยอะไรบ้าง
ช่วยยกมั่งนะฮะ
ฮะครับ
โอ้ผมล้อเล่นครับพี่โทษโทษโทษครับ
อ๋อฮะโอ้โหดูแรง
จะปลุกตัวเองครับแหมพี่เขานึกว่าเราไปกระตุ้นเขา กล้วยแล้วนะครับแหมหนาวไปกล้วย คนคนไทยนะครับมอบผ่านเรานะครับเราติดตาม
ครับสู้ๆนะครับหลวงพี่
ครับ ท่วมถึงไหนครับ
อีกสองคนครับสองคน
ครับ โอเคโอเคแม่น้ำด้วยเรียกแม่แม่น้ำด้วย นี่ครับ ที่ช่องเก้าให้มานะครับผม
ครับก่อนน้องครับก่อนน้องครับ
นี่กองนี้โชคดีดี กองนี้โชคดีที่เราเกียรติมา
โอ้สร้างภาพต้องมีต้องมีการเก็บภาพเลยดิเว้ย
พยานพยาน
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
นี่หัวหน้านะนี่ของหัวหน้า เด็กให้วันเด็ก
โอ้โหถ่ายรูปถ่ายรูปอาบมาเลยต้อง
อ้าวหนูน้อยอันนี้พี่ให้วันเด็กวันเด
ขอบคุณค็รับขอบคุณครับ
ก ครับวันเด็กนะฮะ
ขอบคุณครับ
นี่
ยอดเลยครับผมเป็นไงฮะ
ไม่มันเป็นเงินที่
ป๋าใจดี
พี่ๆน้องๆของที่ช่องเก้าเขาฝากมาครับ
ครับผม โอ้ฮะ
คุยกับพี่นี่หน่อยกว่า
อ้าวสวัสดี
พี่สวัสดีครับผม
น้ำท่วมไหมครับพี่ที่บ้านน้ำท่วมไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าท่วมค่ะ
โอ้ประมาณไหนฮะ
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณเอว
มีอะไรที่ชาวบ้านไหนต้องระวังบ้างครับอย่างเช่นสัตว์เลื้อยคลานโจรเจินมีอะไรบ้าง
ระวัง เออใช่ระวังสัตว์เลื้อยคลานเพราะว่ารอบรอบที่แล้วที่ท่วมไปครั้งหนึ่ง
อ่า ครับมีเจอแล้ว
มันมีงูเข้าบ้านด้วย
อืมเรื่องสัตว์เลื้อยคลานที่ต้องระวังแล้วมีมีภัยอะไรอีกครับที่ที่จะมากับน้ำท่วมช่วงนี้ที่ที่ชาวบ้านแถวนี้ต้องระวัง
ใช่ค่ะ เออ โรคน้ำกัดเท้าประมาณนี้ค่ะใช่
อ๋อ หลายคนมีปัญหาเรื่องนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องลุยน้ำตลอดทุกทั้งวัน
เริ่มเริ่มเริ่มมีปัญหาไหม อย่างคุณพี่เริ่มมีปัญหาหรือยังฮะ
อืม
เริ่มเริ่มมีแล้วค่ะ
เป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงครับผม
มันจะเริ่มคันๆนะคะ
อ่า
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่ายาเกี่ยวกับเรื่องโรคน้ำกัดเท้าอันนี้สำคัญเลยนะคะ
ครับผม มีไหมยายามี
โอ้
ยังยังไม่มียายังไม่มีการแจก้ยาเลยค่ะ
โอ
แล้วหมวดออกเวรแล้วเหรอครับผม ออกเวรแล้วครับ
ยังเลยนี่กินข้าวอยู่นี่ข้าวเช้า
<laughs> ล้อเล่นครับ
เหนื่อยนะฮะ
ช่วงช่วงน้ำท่วมเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งสิ่งเลยพวกโจร
เอาใช่
โจรเยอะไหมครับโจรเยอะไหมฮะ
โจรแถวนี้มีไหมฮะมาอาศัยซ้ำเติมผู้ประสบภัยนี่มีไหมฮะ
ไม่ไม่ค่อยมี ไม่มีนะไม่มีตำบลครับ
คุณพี่แนะนำประชาชนหน่อยครับเราควรจะต้องระวังหรือว่าดูแลตัวเองไงบ้างครับ
อืม
นี่ครับมองกล้องครับมองกล้องครับจะได้ออกทีวีหนะครับ
เอาได้ได้ได้
ครับ
ก็ป้องกันบอกว่าทรัพย์สินนี้นี่เราสายตรวจตำบลทรัพย์ทวีนี่จะต้องออกตรวจดูแลเขา
อืม
แล้วก็ให้เขาเก็บแต่ทรัพย์สินที่มีค่าอะไรพวกนี้ไว้นะแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวัง
ครับ
ครับผม
แล้วก็พวกผมก็ลาดตระเวนทั้งวัน
คือ ตัวผู้ประสบภัยเองต้องระวังก่อนอย่างแรกใช่ไหมฮะต้องเก็บทรัพย์สินของตัวเองให้ดี
ครับ ครับ ครับ
นะหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของพี่
ครับ
นะฮะแล้วมีรับแจ้งยังครับมีรับแจ้งไหมครับว่ามีขโมยขโมยมา
ไม่มี
ยังไม่มีฮะ
ซ้ำเติมช่วงนี้
ไม่มีไม่มี
โอ
ชาว้บ้านเขาช่วยกันดูแล
อ่าขอบพระคุณมากครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ ทานข้าวต่อครับผมนี่ข้าวเช้านะครับ
อ่ะอันนี้ก็คือ
ข้าวเช้า
ภาพภาพรวมนะที่อำเภอบ้านนาเดิมนะครับก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ
ครับผม ครับผม
ได้ครับได้
นะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
นี่แหละเหมือนพายจริง
วันนี้เรามาอยู่ที่หมู่หนึ่งครับ ตำบลซับทวีอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ เรามาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะซึ่งจากการพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ หมู่หนึ่งเนี่ยมีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยครัวเรือนครับผม
น้องที่บ้านน้ำท่วมถึงไหนครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องอุทกภัยแทบจะทุกหลังนะฮะ
ไหนมาคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย นี่
เอาเดี๋ยวก็
นั่งเรือทำไมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
เห็นน้องไหม ไม่ถึงหน้าแข้ง
อ้าวไม่ได้ลึกเหรอ
ไม่ได้ลึกเลย
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งภัยที่เราอยากจะมาแนะนำพี่น้องประชาชนกันนะฮะโดยเฉพาะคนที่ประสบปัญหาอุทกภัยนั่นก็คือเรื่องราวของปัญหาน้ำกัดเท้านั่นเองนะฮะอยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆนี่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคน้ำกัดเท้าได้เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะไปอยู่ตามซอกเล็บนะฮะแล้วมันก็จะสะสมค่อยๆขยายตัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของหนอง ทำให้มีปัญหาเรื่องราวของการเดินลำบากทรมานมากฮะโรคน้ำกัดเท้าแบบนี้นะครับ
ที่มาที่มาเนี่ยนะครับอยากจะให้เห็นเห็นสภาพของวิถีชีวิตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาถูกตัดขาด
ครับผม ครับ
หลังหลังจากเราเข้าไปตรงนี้เนี่ย จริงๆก็เป็นถนนนะครับ แต่ว่าต้องใช้เรือในการสัญจรเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมันท่วมหมดละเต็มพื้นที่หมดละยิ่งเข้าไปก็ยิ่งลึกอยากจะเตือนกันแล้วกันนะครับในช่วงน้ำท่วมนะครับโรคที่ที่มากับน้ำอันนี้ก็สำคัญนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ก็อย่างโรคฉี่หนูเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากก็หนูนี่แหละนะฮะ
ครับ อา
ครับ
ปัสสาวะเอาไว้
อา
ดูมีความรู้ไหม
ก็
โรคฉี่หนูไม่น่าเกิดจากแมวนะ
<chuckles> ก็ได้อยู่
โรคฉี่หนูนะครับคือพอขาเรามีแผลนะฮะตามร่างกายเรามีแผลเนี่ยเจอเชื้อโรคนี้เข้าไปเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เป็นไข้นะครับปวดเมื่อยตามตัว
ครับ ครับ อา อา
นะครับไข้ขึ้นสูงผิดปกติ
ครับ
พวกนี้เนี่ยต้องรีบไปปรึกษาแพทย์นะฮะ
ระยะฟักตัวของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อันตรายอันตราย
สี่ถึงสิบ วันนะฮะถ้าหากใครมีอาการแบบที่โด้งบอกนี่ก็ต้องรีบไปพบแพทย์
สี่ถึงสิบวัน อืม
อีกหนึ่งโรคที่ตามมาก็คือเรื่องของปอดอักเสบ
อืม
โดยเฉพาะคนที่บ้านน้ำท่วมสูงก็อาจจะมีอาการสำลักน้ำ
ครับผม
แล้วก็น้ำอย่างที่รู้ๆกันเนี่ยน้ำพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่น้ำที่สะอาดสักเท่าไหร่
อืม
มันก็จะเต็มไปด้วยเชื้อโรค ก็อาจจะมีเรื่องราวของเชื้อโรคเข้าไปในปอดได้นะครับผม ก็ขอให้ระมัดระวัง
ที่สำคัญอีกเรื่องนะครับเรื่องไฟฝากกันไว้แล้วกันนะไฟฟ้านะครับหลังน้ำลดต่างๆนะฮะขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าอย่าเพิ่งรีบเอาปลั๊กไปเสียบอะไรไปเองนะฮะเพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าข้างในมันยังชื้นหรือว่ามันช็อตหรือมันอะไรต่างๆ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
อ่านี่ครับผมนี่แหละฮะก็
อา
บริจาคสิ่งของเข้ามาได้
ใช่
ใช่
นะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ยังเปิดรับอยู่นะเห็นภาพแล้วนะฮะ
ใช่
นะแม้
ประชาชนชาวบ้านเนี่ยก็ยังเดือดร้อน
ใช่
อาข้าวสารอาหาร
กันจริง
ถูกต้องครับ
แห้งรับหมดนะครับ
ๆอืม
แม้ว่าน้ำจะลดแล้ว แต่ว่าอย่าลดน้ำใจนะฮะ
อ
ก็คือบริ
อืม
า
จาคกันเข้ามาได้อยู่เรื่อยๆนะฮะอืม
ครับผมนะฮะไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครที่จะช่วยเรา
ครับ
ถูกต้อง
นะครับ
นี่
ครับ
ช่วยกันนะช่วยกัน
สุดยอดมากครับผม
ครับ
อ่ะไทยวันนี้ครับเรื่องแรกนะครับไปอยู่ยังอยู่ที่เรื่องของน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
ครับ
มีพี่คนหนึ่งครับพลัดตกลงไปในน้ำแต่ว่าโชคดี มีท่อ พี วี ซี เกาะไว้ไม่งั้นนะป้ลิวไปกับสายน้ำแล้ว
โอ ย
อืม
โอ้แล้วก็
นะฮะ
นาทีชีวิตนะ
น้ำเป็นเป็นน้ำป่าด้วยนะฮะช่วง
นาทีชีวิตนาทีชีวิตอ่ะไป
ครับ
นี้นะฮะ
ดูเหตุการณ์นี้ครับนี่นะครับอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่เราวงไว้เนี่ยนะครับก็คือพี่ผู้ชายท่านนี้ครับเป็นชาวบ้านเนี่ยพลัดตกลงไปนะฮะในคลอง
ครับ
นะครับปรากฏว่าที่บ้านทุ่งเศรษฐีเนี่ยฮะตำบลห้วยยางที่ประจวบนะฮะโอ้โหปรากฏว่าอายุประมาณ
ครับผม ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีโชคดีนี่แหละฮะท่อฟ้าฟ้าแบบนี้เนี่ยเป็นไงมีท่ออยู่พี่เขาเลยไปเกาะไว้ได้ครับผม
โอ
โหนี่โชคดีมากเลย้นะฮะ
เออคือยังดีนะที่พัดมาตรงนี้แล้วมันมีท่อ
ครับ
พี วี ซี ให้เกาะก็ปลอดภัยนะครับแต่ก็เตือนกันเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับคอสะพานเนี่ยขาด
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าพี่เขาเนี่ยคือตกตรงนี้หรือว่าพัดมาจากไหนแหละแต่ว่าโชคดี
อืม
ใช่
ที่มามาหยุดตรงนี้ได้
โอ้นะฮะ
อ๋อ
นะครับ
ก็
นี่ครับคุณผู้ชมภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะผลกระทบต่อคนเท่านั้น
อ่า ครับ
ครับ
อืม
ต่อสัตว์ก็มีเหมือนกันครับพาไปดูนาทีชีวิตและยังเป็นนาทีที่ต้องบอกว่าเป็นความประทับใจระหว่างคนกับน้องหมานั่นเองนะครับพาไปดูกันครับคลิปนี้บันทึกภาพได้นะครับโดยทางผู้สื่อข่าวนะฮะ
อืมฮะ
อืม
นี่นะครับพี่ถาปณีเอียดศรีชัยนะครับ
โอ้ต้องขอบคุณ
ครับผม
นี่ต้องขอบคุณด้วยเลยครับคือมีสุนัขตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะกำลังว่ายอยู่ในน้ำนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นเขาก็เลยลงไปช่วยนะครับ
ด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับผม
อืม
นี่คือ
มันจะจมแล้วเนาะ
เนี่ยแล้วทีนี้คนก็พยายามช่วยมันนะครับแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จครับ
โอ
เนี่ย้
ยตายแล้วลูก
โอ้แล้วตอนมันขึ้นมาเนี่ยมันมองหน้าเหมือนจะแบบขอบคุณเลย
โอ้ย โอ้นี่
เออ
นะครับ
คือไม่งั้นนะเขาหมดแรงเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ใช่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านไซหัวม้านะครับคือมันจมอยู่ในน้ำเนี่ยอย่างคนที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาบอกว่าตัวมันแข็งคือน่าสงสารมาก
ครับ
มันปลอดภัยแล้วก็กลับคืนมาในอ้อมอกของมนุษย์ได้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าว่ายว่ายมาไกลขนาดไหนนะ
นี่ พี่เอาเขาเอาเสื้อชูชีพมาคลุมให้เลยมันหนาวมันสั่นมากอ่ะ
นั่น
โอ้
คุณผู้ชม
น่ะสิโอ้
โชคดีถือว่าโชคดีมาก
แช่อยู่ไม่รู้กี่ชั่วโมงนะพี่ตัวนะ
ครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองช่วงหน้าหลายพื้นที่เกิดฝนตกฟ้าคะนอง
ครับผม อืม
ครับ
เราจะมาดูภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติกันบ้างฟ้าผ่าลงกลางรถสิบล้อครับโอ้โหน่า
ครับผม
อืม
กลัวมากจะเกิดอะไรยังไงขึ้นช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะ
อืม
อีกหนึ่งภัยฮะที่มากับช่วงนี้หลายพื้นที่อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนอง
น่ากลัวเนาะ ครับผม
แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยโอ้โหอาจจะมีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้นมาได้
ครับ อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งฮะโอ้โหบันทึกได้จากกล้องหน้ารถระหว่างที่ขับมาอยู่ฮะเกิดอยู่ฮะเกิดฟ้าผ่าลงกลางถนน
อืม
ฟาดใส่รถสิบล้อฮะ
ครับผม
โอ้โหปรากฏโชคดีมากพี่รถสิบล้อไม่เป็นอะไรเป็นยังไงไปติดตามกันฮะนี่ฮะ
โอ้โฮ ครับ โอ้ ไม่เป็นอะไรเลยเหรอฮะ
ถูกต้องครับนี่คุณดูฮะ
โอ้ย
อ๋อ
คุณดูภาพครับผมนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียครับเป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะฮะ
ครับ
โอ้โหผ่านแรงมากนะเนี่ย
คือ คือให้เห็นระหว่างที่กำลังขับรถอยู่เนี่ยแล้วมันมีอยู่ๆเนี่ยมีสายฟ้าฟาดลงมาฮะ
ครับ
ครับ
ใส่ลงกลางรถสิบล้อครับคันนี้ฮะซึ่งโชคดีนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็มีการเข้าไปสอบถามอาการของพี่รถสิบล้อคันนี้นี่ปรากฏว่าเขาไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยนะฮะ
ผม
ครับ
ผมมีเรื่องราวคำเตือนนิดนึง
ครับ
ครับ
สมมติถ้าเกิดฟ้าผ่าฝนตกฟ้าร้องเนี่ยคือถ้าอยู่กลางพื้นที่โล่งๆเนี่ยฮะ
อ่า
ที่ทำได้เลยคืองดใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
อืม
เพราะว่า
สร้อยเส้ยใส่ได้ไหมสร้อยเส้ยพวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใส่ท่อง
ต้องถอดนะ
ครับ
ถอดนะเพราะว่าถือว่าเป็นพวกสายล่อฟ้าอย่างดีเลย
อ๋
ครับผม
นะฮะแล้วก็
อ
อีกที่สำคัญก็คือสมมุติถ้าอยู่ตามนาตามทุ่งหญ้า
ครับ
อืม
ท้องฟ้าไอ้นะในป่าในเขา
ครับผม
อย่าไปยืนใต้ต้นไม้สูง
อ
อืม
เพราะว่ามีโอกาสที่ฟ้าผ่าลงมาใต้ต้นไม้
า
แล้วเราจะโดนไปด้วยนะ
ครับ
ถูกต้องครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพยายามหาที่หลบนะฮะก็คือในอาคาร
อืม
ครับผม
ครับ
อย่างเมื่อกี้ในรถเนี่ยคือถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยนะฮะ
ปลอดภัยนะ
อืม
อ๋อ
เออก็คือ
ถือว่าได้นะ
ครับ
ได้อยู่นะครับผม
อา
เออ
ก็ฝาก
แต่ถ้าขับเร็วมากอาจจะไปชนคนอื่นอันนี้อุบัติเหตุซ้ำนะ
<laughs> ถูกต้องก็คือยังไงก็
เออช่วงฝนตกด้วย
เออ
ระมัดระวังแล้วก็พยายามดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับ
ถูกต้อง ครับ
อ่า เรื่องต่อไปกันบ้างชักหิวแล้วนะครับ
ครับ
มาดูภัยที่เกิดขึ้นสำหรับใครที่ชอบกินส้มตำนะ
ครับผม
อืม
โอ
ปูดอ้ง
ย
อื
เป็นไงฟังแล้ว
แหมชอบเลย
ม
น้ำลายมาเลยนะ
ชอบเลย
วันก่อนผมเพิ่งทานมาส้มตำเออแต่ไม่ได้ปูดองนะปูสด
เป็นยังไงเออ นั่นแหละ
เนี่ย
ปรากฏว่านี่
หัวหน้าทำหัวหน้าทำให้กินอร่อยมากเลย
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
ห
หัวหน้าทำอีกแล้ว
เออหัวหน้าทำให้กินอร่อยมากอร่อยเขาใช้ปูสดปูสด
อืมอร่อยเหรออืมสุดยอดจริง โอเค แต่ว่าอันเนี้ยปู
อยู่เป็นจริง
อันนี้ปูดองเหรอ
ไม่หมดปูดอง
นั่นไง
บางทีเนี่ยบางบางทีเราไม่ได้ดูนะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้แกะมาล้าง
อืม
อืม
ใช่
แล้วไปดูกันไหมว่าข้างในปูดองเป็นยังไง
มันก็มีไข่สิ
ครับ
ไม่ใช่ครับ ไปติดตามครับคลิปนี้ครับ
หืม
มีคนถ่ายเอาไว้ได้ครับ ยั้วเยี้ยไปหมด
โอ้
คุณดู
อ่ะ
ย
เฮ้ย
ปรากฏว่า อื้อหือพยาธิหนอนอะไรต่าง
โอ้โห
เป็นปูที่ผสมผสานด้วยโปรตีนฮะ
ๆโอ้โห โปรตีนนี้ผมไม่เอานะครับผม
ครับ
Facebook จากคุณหมวยติสกันนะกันนัทนะครับแหมนะฮะเขาเอามาลงไว้นะฮะ
ครับ
บอกว่าปูดองที่เรากินกันเนี่ยนะฮะ เขาติดแฮชแท็กมาแบบนี้ไม่กล้ากินที่ไหนแล้วค่ะ นอกจากที่ร้านจะต้องทำให้ดูเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
โอ้โห
อีก
อ
นี่มัน
อันนึงเขาบอกขนลุกสาวสาวกส้มตำทั้งหลายระวังไว้ด้วยนะคะ บางที่เนี่ยแทบไม่ได้แกะปูเลยแค่ล้าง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 ให้เรากิน
อืม
นี่พอแกะออกมาเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชม
อืม คือจะบอกว่าที่ที่เขาทำสุกสะอาดทำอร่อยก็
อืม
ก็มี
มีนะ
เออ
อ่า
แต่ว่าบางที่ที่เขาแบบโอ้โหไม่ได้เลือกสรรในวัตถุดิบไง
เออ เออเออเออ
นะฮะเวลาทำอาหารถึงบอกไงว่าร้านที่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาต้องตกหลุมรักในสิ่งนั้นเวลาเขาทำก็คือทำแล้วอยากให้คนอื่นกิน
ครับผม อืม
โอ้โห
ในสิ่งที่อร่อยอร่อยจริงๆ
ถูกต้อง
ใช่นะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วคือที่สำคัญก็คือเลือกร้านที่ไว้วางใจได้ร้าน
ครับผม
ครับ
ประจำนะฮะโอ้แบบนี้
ครับ ต้องบุรีรัมย์เปอร์เท่านั้นครับ
โอ้โห
<laughs> ร้านของเจ้านายเราเอง
โอ้โห
ถูกต้อง
ว้ายพอแล้ว
พอแล้วมั้งโอ้โหนี่หลายรอบไปเลย
เออ
อาจากเรื่องปูไปดูเรื่องปลากันบ้างนะครับยังไม่มีน้ำเต้านะครับเพราะว่าเรื่องนี้ที่จะพาไปดูเป็นเรื่องปลาทอง
ครับ ครับ อ่า เสือมีครับเสือเสือมีเสือ
เป็นเรื่องปลาทองครับคุณผู้ชมฮะเป็นมิตรภาพของปลาทองครับเกิดขึ้นในตู้ปลาครับเดี๋ยวไปดูกันครับที่บอกว่าเป็นมิตรภาพคืออย่างนี้ครับนี่คุณผู้ชมมีปลาสองตัว
อ๋อปลาทองครับผม
อืม
ครับ
สังเกตนะฮะปลาทองกับปลาทองสีดำอย่างนี้ผมเรียกสองตัวแล้วทีนี้ปลาทองสีดำมันเริ่มหงายท้องแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยฮะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อาการมันเริ่มไม่ดีฮะ
อาการร่อแร่แล้ว
อ่าแต่ว่าปลาทองตัวเนี้ยเขาก็ไปช่วยครับไปช่วยดันมันขึ้นมาเพื่อให้มีเนี่ย
เออเฮ้ย
ให้มากินอาหารข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีอากาศหายใจมากินอาหารข้างบนเลยอย่างเงี้ยฮะ
คือไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยมาล่อมาแล่แล้ว
หงายท้องแล้ว
อ๋อ
เออ
คิดว่าทำไมเพื่อนไม่ขึ้นมากิน
เริ่มป่วยแล้วเนี่ยฮะ
ก็จะดันเพื่อนขึ้นมากิน
เอาวันนี้เตือนภัยหน่อย
เอาดีกว่าครับผมนะฮะเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนรวมถึงใครที่ต้องมีอาชีพนะฮะเสี่ยง
ครับ
ครับผม
กับการแบบว่าต้องหามรุ่งหามค่ำก็พักผ่อนกันให้เพียงพอนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์หลับในเหมือนที่ด้งเอามาให้ดูกันโอ้โหไม่
ใช่
ครับ
อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะฮะ
ใช่เหนือสิ่งอื่นใดอสมทของเรายังเปิดรับบริจาคสิ่งของนะครับเพื่อ
อ๋อใช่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 ครับผม
ครับผม
ส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
เราเป็นสื่อมวลชนในหาสื่อกลางนะ
ครับ
ครับผม
นะครับก็ส่งต่อมาแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เรามีคณะกรรมการตั้งขึ้นมา ทุกบาททุกสตางค์มั่นใจได้เลยว่าส่งถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนนะครับ
อืมนะครับฝากน้อย
อืมนะฮะก็ยังบริจาคกันเข้ามาได้นะฮะ
ครับ
ครับผม เอาละครับ วันนี้หมดเวลาสำหรับเราสามหนุ่มนะครับ วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ ห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ